ตอนนี้เราเป็นอินโฟมากเพราะว่าพี่ไม่ได้เปลี่ยนการ์ดเลย หัว
เออ
เพื่ออากาศไม่ได้หนาวขนาดนั้นพี่จะเล่าให้ฟังว่าแบบว่า ตอนซอกอะซอกคนแรกใช่ไหมคือพี่ตื่นเต้นมากเลยวันนี้พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
อืม โอ้
กินชานมไปหนึ่งแก้วภายใน3 นาทีกินชานมหนึ่งแก้วกินชาเขียวสามอึกกินน้ำเปล่าหนึ่งขวด
อืม
เออเราไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวถึงห้องแล้วจะกลับไปกินรามยอน คือมันแบบมันกินอะไรไม่ลงเลยเพแล้วมือสั่นไม่รู้ว่าเพราะหิวหรือว่าเพราะตื่นเต้นแต่ก็ว่าตื่นเต้นด้วยอาจจะไม่ได้กินข้าวเลยมือสั่นด้วยแต่ว่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะมือพี่สั่นแบบก้าวเข้าอ่ะแล้วเสร็จแล้วพี่เขียนสคริปต์ยาวมากใช่ไหมพี่ตัดสินใจแล้วว่าพี่จะเขียนเป็นจดหมายแล้วครั้งหน้ามีโอกาสที่จะเอาให้
อืม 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 อืม
กับโนวัน
อืม
เออเพราะว่าพอพี่เข้าไปหาซอกแล้วพี่ก็ลืมทุกอย่างเลยว่าแบบว่า
อืม
จะพูดอะไรถึงแม้จะมีพี่ก็บอกว่ามีสคริปต์เยอะแต่แบบว่าซอกก็ ซอกน่ารัก เขาบอกไม่เป็นไรนะพูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรานี่ก็เลยบอกว่าแบบว่าไป ครั้งสุดท้ายที่ได้ทรายอ่ะก็ตั้งแต่ Hello Comeback เลยเออแล้วก็ค่อยวิ่งไม่มาอีก เอออะไรประมาณนี้ก็จับมือไว้แล้วก็ซอกเขียนอะไรเอออะไรอีกสักอย่างคนต่อไปเป็นจีฮุนทำพี่ประทับใจมากเลย อุ้ยเห็นไม่ดีนะ คือแบบคือจีฮุน พี่ก็ไม่ใจแอบชีฮุนขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่าพี่ก็เตรียมสคริปต์ให้ทุกคนนะแล้วพี่ก็บอกเหมือนเดิมว่าแบบว่าเออพูดไม่ค่อยเก่งนะแต่จีฮุนก็บอกว่าเออไม่เป็นไรนะแล้วเสร็จแล้วเหมือนแบบพี่ช็อตอะคือพี่ตื่นเต้นมากกว่าคนแรกอะคือคนแรกคนที่สองอะพี่แบบมือสั่นเออเราก็ตื่นเต้นมากจีฮุนเหมือนว่าเห็นพาสปอร์ตพี่มั้งว่าเป็นคนไทยแล้วนางก็พูดภาษาไทยทุกอย่างที่นางรู้อะ พี่เสียดายมากแต่ว่าพี่ไม่เสียใจเพราะว่าพี่ตั้งกล้องไม่ได้แทนไง ไม่งั้นพี่จะได้จุนกระยูกับจีฮุนค่ะจีฮุนพูดภาษาไทยรัว
อ่ะแป๊บนึง ผม ผมมีอะไรจะบอกคุณว่า
เออ
นี่ไงสมบัติมันง้อคุณแล้ว
โอ้ย
มันรู้ว่าก่อนหน้านี้คุณงอนทำคุณงอนบ่อยแล้วรู้ว่าช่วงนี้ไปติดเด็กใหม่
มันน่ารัก
<laughs> มันมีลางสังหรณ์
มันน่ารักมากจริงแบบพูดภาษาหมดเลยอะขอบคุณครับรักนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
อืม
อะไรพูดภาษาไทยที่มัน
อืม
จำได้มันพูดทุกอย่างอะเพราะว่าเห็นว่าพี่ช็อตเราก็แบบว่าไม่รู้ว่าพี่จะพูดอะไรอะแล้วพี่ก็บอกว่าสคริปต์อะมีเยอะมากเลยนะแต่ว่าฉันจำอะไรไม่ได้เลยแบบตื่นเต้นมากๆจีฮุนน่ารักมากครั้งนี้พี่ประทับใจจีฮุนสุด จุนกยูต่อใช่
อือฮะ
พอจุนกยูอ่ะพี่แบบ จุนกยูน่ารักมากแต่เหมือนว่าจะเข้าใจผิดคือพี่อ่ะก็บอกว่าแบบว่าแล้วพี่ก็บอกว่าจุนกยูอ่ะทำท่าน่ารักน่ารักอ่ะ เออบ่อยมากเลยแล้วก็ชอบมากขอบคุณแล้วเสร็จแล้วพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ แต่เหมือนว่าตอนแรกจุนกยูอ่ะทำไม่เข้าใจนึกว่าจะให้จุนกยูทำมันก็คิดท่าว่าจะเอาโพสไหนแล้วพอมันทำอย่างเงี้ยแบบสองมือนะอย่างนี้กับ สองมืออย่างเงี้ยคนละฝั่งกันอ่ะเออ
อืมอ่าฮะเข้าใจ
เออแล้วพี่ก็เลยทำตามมันแล้วเสร็จแล้วมันก็โอ๊ะตกใจคือถ้าโอ๊ะอะน่ารักมากติดกล้องพอพี่ตั้งกล้องไว้แล้วเราก็บอกว่าทำให้เหรออะไรประมาณเนี้ยพี่ก็เลยบอกว่าใช่จะทำให้เพราะว่าแบบว่าทำมาเยอะไงเราก็จะทำให้ว่างถ้าน่ารักน่ารักเออแล้วเสร็จแล้วว่าพี่ก็ชี้ไปที่กล้องบอกว่ากล้องพี่อยู่ตรงนู้นแบบไกลมากจะมองเห็นไหมมันมีกระดาษเล็กๆ เออแล้วพี่จะบอกว่าพี่เอาจุนกยูที่เทวาดอะไปให้จุนกยูดูด้วยแล้วจุนกยู react น่ารักมากแบบว่าโอ้ จริงเหรออะไรวาดอะเออ
ดูน้ำตา
มีกล้องอยู่อันเนี้ยชัดมากพี่ให้จุนกยูไปดูเออแล้วเสร็จแล้วจุนกยูน่ารักมากน่ารักมากพี่ main จุนกยูแม้ว่าพี่จะหวีคนอื่นเยอะพี่ main จุนกยู แล้วเสร็จแล้วคนต่อไปพี่โยชิพี่โยชิก็น่ารักมากพี่ดีอ่ะอย่างที่บอกอ่ะพี่เข้าไปเลยแล้วพี่ก็บอกว่า เพชอบน้องสาวเราชอบแกที่สุดเลยเออแล้วเสร็จแล้วก็แบบว่าเนี่ยเออพี่พูดอะไรพี่พูดตามสคริปต์แต่ว่าพี่จำไม่ได้แล้วแต่ว่าพี่จะบอกว่าน้องสาวชอบที่สุดอืมแล้วเขาก็เลยถามคือ sense ดีมากอะพอบอกอย่างเงี้ยก็ถามเลยว่าชื่ออะไรเออแล้วก็สะกดแล้วก็เขียนให้พี่แบบว่าโอ้โหโยชินี่ sense ดีมากอะคือแบบเอาใจไปเลยน้ำตาจะไหล แล้วพี่ก็ดีใจมากฮีโร่เพราะว่า
นี่น้ำตาไหลเลย
ได้เอามาให้เพ่ได้แล้วเสร็จแล้วคนต่อไปคือแจฮยอกแจฮยอกกับซาฮีแจฮยอกจำไม่ค่อยได้เลยอ่ะเพราะว่าอ๋อแจฮยอกอ่านสคริปต์พี่เฮ้ยถามกูบอยดีว่า L L กูบอยอะแรงอะไร คือพี่เขียนว่าแจฮยอกแจเอ้ยได้ยินว่าแจฮยอกชอบเล่นเกม ได้ยินว่าแจฮยอกชอบเล่นเกม
อืม ครับผม
แล้วเสร็จแล้วว่าชอบเล่นกับใครแล้วพี่ก็เลยถามว่าเกมอะไรไอ้แจฮยอกบอกว่าเล่นกับจุนกยูแล้วก็บอกว่าเล่นกับ
อ่า
เล่นกับจุนกยูแล้วก็เล่น
งั้นแอลอะดิ
OL พี่ก็เลยบอกว่านำดงแซงน้องชายฉันน่ะก็เล่นเหมือนกันแล้วมันก็เลยถามว่าน้องชายฉันน่ะ แรงอะไร
แรงไร
แล้วฉันก็บอกว่ามันคือมันแพลทินัมหรือเปล่าวะแล้วมัน
โอเค
พี่นึกออกแล้วใจยอกก็น่ารักคือใจยอกมันไล่มาใจยอกมันนึกว่าพี่ไม่รู้แรงมั้งพี่อะตอนแรกพี่บอกแพลตินัมแต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันแพลตินัมหรืออะไรมันไล่มาให้พี่ด้วยนะมันไล่ตั้งแต่แรงแรกยันแรงสูงอะแต่พี่ไม่มั่นใจว่าบัวแม่งแพลตินัมหรือสูงกว่านั้นคือมันตั้งใจพูด
แป๊บนึง คุณเกือบสำลักเกือบสำลักแป๊บนึงนะคุณป๋าแล้วเมื่อกี้พี่ชายผมนี่ตอนผมทำหน้างงว่าแรงคืออะไรพี่ชายก็ไลท์แรงให้ฟัง
มันตั้งใจมาก
<laughs> นี่ไอ้พวก
แล้วเสร็จแล้วแซยอกก็นั่นแหละ
อืม
ตลกดีค่ะแล้วพี่ก็มาที่อาซาฮีเว้ยอาซาฮีพี่ส่งสคริปต์ให้อ่านเลยพี่ส่งสคริปต์ให้อ่าน
อือฮะ
เราก็อาซาฮีก็พยายามอ่านเพราะมันเยอะมากแล้วอาซาฮีก็บอกขอบคุณพี่ก็บอกว่าชอบเพลงมากนะอะไรอย่างเงี้ยเออรอพวกแกเขียนเพลงแบบว่าชอบมากเพราะพี่ไฮไลท์เอาไว้มีเป็นกรอบไว้พี่เขาเข้าใจว่ามันคงอ่านตรงกรอบแล้วเสร็จแล้วพี่ก็บอกว่าเอออยากมานาตกลงพี่ด้วยนะพี่บอกว่าพี่เอากล้องโพลารอยด์มา ถ้าเกิดว่าได้อะเป็นสาวช่วยถ่ายด้วยนะแต่แบบว่าพี่อะไม่รู้ว่าเขาให้หย่อนของขวัญให้พวกมันเล่นตั้งแต่ก่อนเข้าอ่ะพี่เลยอดเลย เสียดาย ไม่งั้นนะสักทีก็คงแบบว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสที่มันจะเอาโพลารอยด์เราไปถ่ายใช่ปะแต่เสียดายมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรอย่างอื่นก็มีความสุขดี
ไอ้โพลารอยไลก้านะ
อืมตอนแรกพี่จะหย่อนให้มันไปถ่าย
โอ้โหโคตรของโคตรแพงใช้ไม่คุ้มเลย
โอ้ใช่พี่เสียดายมากแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้แว่นซื้อมาตั้งเยอะ 200 กว่าบาทก็ไม่ได้ส่งให้รูโตะเล่นเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่ามันให้ส่งหน้าห้องตั้งแต่ก่อนเริ่มอ่ะนั่นแหละ
โอเค เออ
เรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าพี่ไม่ได้ตั้งกล้องโฟกัสอาซาฮีใช่ป่ะแต่อาซาฮีอะพี่ก็พยายามชี้คืออาซาฮีเข้าใจว่ากล้องให้อีโพใส่กล้องมันโคตรใหญ่เลยแล้วมันทุกอย่างอยู่ในแค่ตาพี่เพราะว่ากล้องสองตัวของพี่ไม่ได้โฟกัสมันอ่ะพี่แบบ ไอสัตว์เอ้ย
โอ้ย
คือมัน อาซาฮีโพสหลายโพสต์มากคือหลายโพสต์มากแล้วก็หันมายิ้มให้พี่เพแค่นี้คือมันแบบว่านี่สองกล้องแล้วนะสองกล้องแล้วนะสองขาแต่ว่าพออาซาฮีอันนี้จบใช่ไหมต่อไปก็เป็นโดยองโดยองเพโดยองน่ารักมากตั้งใจฟังพี่มากเป็นคนเดียวที่ฟังพี่รู้เรื่องที่สุดพี่เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานอะไปคาเฟ่เดอะเซนีมาซื้อกู๊ดเยลโหลมาแล้วเสร็จแล้วก็ได้ lucky draw คือพี่ไปถึงอ่ะพี่ก็เอาโพลารอยด์ให้โดน้องโดยองดูเลยเออแล้วน้องเขาก็ตกใจบอกอุ้ยอะไรอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วพี่ก็เลยบอกว่าพี่ซื้อกู๊ดมาแล้วก็ได้ lucky draw แล้วก็บอกว่าอีโฟโต้เอารูปโพลารอยด์เนี้ยเป็นรางวัลที่หนึ่ง แล้วพี่ก็พลิกให้ดูข้างหลังว่ามันเป็นโพลารอยด์ของแท้แล้วพี่ก็เลยถามว่าใส่ให้ได้ไหมแล้วเสร็จแล้วน้องโดยองก็ใส่ให้ใส่ชื่อให้ด้วยใส่ให้ด้วยแล้วก็น้องโดยองอะถามพี่ว่าเอ๊ะวันเขียนวันที่ให้พี่ด้วยอะ เออเขียนวันที่ให้พี่ด้วยแล้วน้องเราถามพี่ว่าเอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วพี่ก็เอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะแล้วพี่ก็บอกเออพี่ก็บอกว่าเออพี่ก็อ่านเหมือนกันพี่ก็นึกไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าวันที่เท่าไหร่แต่ว่าวันที่23พี่ก็เลยบอกว่าน่าจะ23นะแล้วแต่แล้วสุดท้ายเออน้องโรยองก็บอกว่า23แล้วก็เซ็นให้แล้วก็บอกขอบคุณน้องโรยองแบบชอบชายมากเซ็นให้พี่อะพี่ไม่หาแลกแล้วเพราะว่าเซ็นชื่อพี่เซ็นวันที่เออกูไม่หาแลกแล้ว โพลารอยด์แท้คนอื่นเดี๋ยวกลับไปซื้อเฟรมให้เลยจ้างเงินดอง
คุณผมพูดจริงนะมันนานแล้วที่ผมไม่ได้เห็นคุณอวยวินเอ้ยอวย TREASURE ครบวงขนาดนี้ คือมันมีช่วงที่คุณน้อยใจเยอะมากจนคุณไม่อวยใครเลยกับอวยแค่ main แป๊บเดียวหรือไม่ก็อวยแค่บางคน
ใช่เราเสร็จแล้ววันนี้น้องโรยองต่อไปเป็นจองวานอันนี้ห้ามากเลย จองวานนะพี่ตั้งใจเข้าไปคุยแทนอ้อแอซ้ำอีกครั้งเพราะว่าสำหรับจองวานพี่ก็ไม่รู้จะคุยอะไรมั่งนอกจากมันน่ารักใช่ไหมล่ะพี่เอ็นดูมันเป็นลูกอันดับสาม เออแต่ว่าพอเข้าไปพี่ก็บอกว่าวันก่อนนะเพื่อนฉันน่ะคุยกับเธอนะ เออที่แบบว่าทำท่าตักพำดักตักมัมอะไรเนี่ยเออดีดอ่ะเออพี่ก็ทำท่าไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็บอกว่าจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันคืออย่างนี้
มันก็บอกมันจำได้หมดนะมันเออพยายามฟังพี่เออพี่ก็พูดพูดแล้วพี่อะก็เลยบอกว่าเนี่ยคือแอร์ส่งรูปโพลารอยด์แอร์ที่ไปถ่ายเมืองโบราณแล้วก็มันมาให้ใช่ปะบอกว่าฝากให้ทรายด้วยก็ไม่รู้ว่าจะทรายได้หรือเปล่าแต่พี่บอกว่าขอทรายหน่อยแล้วเสร็จแล้วไอ้หนูก็บอกว่าได้แล้วพี่ก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนฉันเองแล้วก็บอกว่าพี่ก็บอกว่าตอนแรกมันเซ็นเฉยๆพี่เลยบอกว่า เซ็นชื่อให้ด้วยได้ไหม เออแล้วมันก็บอกว่าได้แล้วพี่ก็บอกว่าเซ็นเป็นภาษาเกาหลีนะแต่ว่าพี่เรียกตัวอักษรเกาหลีไม่ถูกทีอึกอะไรพวกเนี้ยพี่จำไม่ได้พี่ก็เลยบอกว่าออคราวนี้มันเขียนถูกแล้วแล้วก็แอแอแอแล้วมันก็เขียนอแอออกมาเว้ยเซ็นแล้วอแอก็เลยได้โพลารอยด์ที่แบบมีลายเซ็นมูแต่ว่าไอ้มูไซมาจากอันนี้ก็คือเหมือนตอนรู้สึกเหมือนตอนที่พี่โยชิเซ็นชื่อเพย์อะพอไว้มูเซ็นชื่ออแอพี่แบบเย้ดีใจมากเพื่อนที่จะได้มีกำลังใจใช้ชีวิต
โอเอะ อืม อ่ะเนี่ย คุณมันถ้าเป็นหน้าจอคอมมันจะเด้งขึ้นทางซ้ายว่า Mission Complete ได้แบชอันนี้มา
ใช่แล้วประเด็นคือตอนจะเดินออกใช่ปะตอนจะเดินออกอ่ะ ไอหมูพูดเสียเสีย ไอหมูพูดเสียเสียใส่พี่ เออแล้วพี่อะเดินแล้วนะเว้ยพี่กำลังจะเดินเพราะคนต่อไปเป็นจองอูแล้วพี่ก็ลุกจะไปนั่งเก้าอี้อีกที่หนึ่งแล้วเสร็จแล้วพี่ก็หันไปมองว่าฟังว่าไอโยเทกุเทกุเก้ขอบคุณขอบคุณ พี่ก็บอกว่าไม่ใช่แทกุเป็นคนไทยต้องขอบคุณอ่ะไม่ใช่เสียเสียไม่ใช่เสียเสีย เออพี่ก็เถียงมันเถียงพี่พูดขำๆนะแต่มันเถียงมันหันมาคนต่อไปจองอูใช่ป่ะแล้วมันก็บอกว่ามันก็พูดกับพี่ว่าเสียเสียเออแล้วเสร็จแล้วพี่ก็บอกว่าโอ้ยไม่ใช่แค่กุ๊กขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ใช่เสียเสีย เราเถียงกันในช่วงเวลาหนึ่งนิดนึงจนจองอูจน
รู้รู้
คนที่เกาะพี่อ่ะมานั่งหน้าจองฮวานไอ้จองฮวานก็ยังเถียงกับพี่อยู่แล้วก็มองจองอูไปด้วยก็หันไปถามจองอูว่าไม่ใช่เซี่ยหรอแล้วจองอูมันก็คงงงว่าแบบว่าพวกมึงคุยอะไรกัน
มึงเถียงอะไรกัน
เออเถียงอะไรกันจองอูก็เลยบอกว่าให้ไอ้หมูหยุดไอ้หมูฝากห้ามญาติไอ้หมูให้ไอ้หมูไปสนใจคนต่อไปที่ได้สายเว้ยพี่ก็เลยโอเคพี่ก็ยอมแพ้เหมือนกันพี่ก็เลยมานั่งหน้าจองอูแล้วจองอูเห็นแหละว่ามันไอ้สองคนเนี้ยเถียงอะไรกันแล้วพี่เผลอพูดเซี่ยเซี่ยเลยพี่ก็โอ้ว่าเอาอันยองอันยองบอกว่าสวัสดีแทนค่ะฝากจดหมายเล็กๆให้จองอูสำหรับจองอูพี่คือมีภารกิจนี้เออพี่ก็เลยเอาจดหมายให้แล้วเสร็จแล้วจองอูก็อ่านเลยทันทีพี่ดีใจแทนน้องน้องเพื่อนน้องน้องเขาว่าคือแบบจองอูก็อ่านเลยทันทีเป็นแล้วเสร็จแล้วจองอูก็บอกว่าขอบคุณแบบหน้าตาแบบขอบคุณจริงๆอ่ะเออแล้วพี่ก็เอาสคริปต์พี่ให้ดู
มึงเถียงอะไรกันเนี่ย appreciate กับสิ่งนั้น
เออใช่แล้วตื่นเต้นอ่ะมันตื่นเต้นจริงมันไม่ได้เข้าใจมานานเพราะตอนอูจบใช่ไหมต่อไปก็เป็นฮารุโตะคนสุดท้ายแล้วพี่ก็ตั้งกล้องที่ไม่ชัดไม่ชัดไว้ที่ฮารุโตะแล้วพี่ก็พยายามคุยพี่พยายามพูดแล้วนะแต่พูดซ้ำอยู่นะว่าพี่ชอบมันใส่แว่นมากๆพี่จะบอกว่าไม่ว่าจะมันจะใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นก็ชอบอยู่ดีพี่พยายามพูดแล้วแต่มันพูดไม่ได้มันแบบว่ามันนึกไม่ออกอะแต่ว่าพี่บอกว่า
อ่าอ่า อ่า
ไม่รู้มันเข้าใจหรือเปล่านะแบบว่า พี่บอกว่าตอนที่ใส่แว่นมาหล่อมากเลย เออแล้วก็ฉันน่าชอบมากๆแล้วก็พยายามอธิบายว่าพี่ทำเพจใน X ไว้ด้วยว่ามีแต่รูปที่พี่ใช้ภาษามือแล้วมีแต่รูปที่แบบว่ารู้สึกใส่แว่นที่ทำเอาไว้เป็นเพจเลยเพวาดรูปรูโตะใช่ไหมพี่ก็เอารูปรูโตะที่เพวาดให้รูโตะดู
อ่าฮะอ่าอ่า
เดี๋ยวให้ดู react แบบว่า รูปพี่ก็บอกว่าน้องพี่วาดเองอ่ะอวดอวดเออแล้วเสร็จแล้วพี่ก็บอกว่ากล้องพี่อยู่นู่นนะแบบว่าไกลๆมีสองรูปอยู่อ่ะเออไกลๆช่วยมองกล้องหน่อยแล้วพี่ก็จับมือแล้วก็รู้ว่ามือมันนุ่มกว่าเดิม นั่นก็คือปิดด้วยฮารุโตะ จบแล้วครบ
ไอ้พวกศิลปิน appreciate รูปที่หนูวาดมากกว่าตัวหนูอีกรักจัง
เคเดี๋ยวพี่จะให้ดูตอนมันน่ารัก
เอ้ยแล้วจุนได้รูปที่หนูวาดให้เปล่า
เห็นไงจุนเห็นรูปไงคือไม่ได้อวยเราแต่เห็นแล้วก็
อ๋อเห็นใช่ไหม
react มันไม่ได้เอารูปไปพี่อะมัวแต่ตื่นเต้นพี่น่าจะบอกว่าให้มันขอทรายหน่อยได้ไหม ทรายที่รูป
อืม
พี่แบบว่าคิดไม่ทัน เออนั่นแหละเสียดายแบบว่าโอ้ยมันฟินมากแล้วพี่ก็แบบดีใจมากที่ทรายจบเพราะว่าพี่เหนื่อยมาก
อืม
เพพี่เหนื่อยมากกลางวันพาอาเที่ยวพี่ก็อยากพาอากับป้ามวยเที่ยวแบบจริงจังใช่ปะแต่พี่ก็ต้องมามัวติ่งอยู่2 วันเนี่ยคือมันมีความสุขแต่เหนื่อยมากเออพี่ขอไปขอตัวพี่เล่าให้หมดครบ10
อ๋อ
คนจำได้จะได้เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์
อืม